สวัสดีครับกำนันยามพูกับหลานน้อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูก็จะหลอกค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กน้อยอีสานพาเพลินครับ
ครับพร้อมกับแม่ใบเตยนะครับ มากินข้าวง่ายน้ำกันครับข้าวง่าย มื้อนี้อาหารเมนูปลาครับ
อู้ ซดน้ำมาเด้อ
ล้วนข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
พี่เต้ย ซดน้ำมาเด้อ
เมนูปลาเดี๋ยวจ้ะเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ใครหนูก็มี
อืม
อืม อ่ามี ตัวนี้เป็นต้มปลาเป็นเป็นปลาชิ้นปลาปลาต้มหางปลานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่งปลาหนึ่งปลาตัวนี้มันจะมีหัวปลาหัวปลาหางปลาที่เขาเจ้าเลือบเอาอันตัวเนื้อมัน
เนี่ย
อ่าไปขายนะครับเหลือจังที่ ใบเตยได้กินอ่า
ปิ้งดาก
ตูดไก่ แล้วก็จ้ำน้ำสดน้ำปลานะครับ แก้วบองแล้วก็ผักมะเขือมะแตงอันนี้ผักอีเลิศ มันยามไปย่างออกกำลังกายเมื่อกี้ไปย่างเล่นก็เห็น
งาม
มันงามอยู่ข้างหัว เลยเก็บมาเรามาใส่กับ ยังก็กินเพราะเป็นผักนะครับ พวกธรรมดา มาครับกินข้าวนำกัน อึ๊บอ่า เงยกล้องกันเล็กน้อย
อืมโอเค
กินข้าวเช้าครับก่อนที่
อร่อยไหม
แยกย้ายกันไปทำภารกิจเหตุการณ์เหตุงานเนาะ
อืม อืม
มากิน จำลุยใส่แก้วเนี่ยก่อน <laughs> คนอีสาน แก้วเป็นอาหารที่เฮา คุ้นเคยมาตั้งแต่น้อยเนาะ กินมาแต่เล็กแต่น้อย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายห่อข้าวกับแจ่ว ส่วนแนวกลับมันไปโอ้ลืม ลืมจักจั่น ลืมสนิทเลย
เมื่อวานก็ลืมเอาไปให้ ครับ <coughs> หมายว่า
อันแม่ดองเพิ่นไปซื้อมา แต่ว่าข้าอยู่ใส่ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ เดี๋ยวมื้อ เที่ยงเฮามาก้อยจักจั่นกินกัน เจ้าก็สิเบิ่งก่อนว่ามันมันมันปิ่นกินเปลี่ยนไป กินจักจั่นนะครับ สุดยอดเลย
แม่
ลืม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 
ดู
เช้าของมื้อนี้ฝนตกลิ้นครับ
ซดต้มปลาเลยพี่เต้ย
ฝนตกดิน เมื่อคืนนี่ก็สวดมาอยู่
อยากกินเลย
พอดินไล่นี่แหละ
อยากกินผงชูรส เนี่ย
เห็นผักอีเลิศมันงาม นี่เด้อยู่ข้างหน้าบ้านนี่ อยู่หัวเพิ่นน่ะ
สดเลยไปเลย
ใช้ช้อนตักเลย อุ้ย เอากินแล้วเราเราจะได้ไปอาบน้ำ
ผักอีเลิศนี่ ที่เข้ากันที่สุดก็คือใส่อ่อมบักหอย อ่อมบักหอยจูบ ใส่อ่อมบักหอย อ่อมน่องงัว <laughs>
สะกิดปุย
กับเมี่ยงคำนะพ่อแซ่บ
อืมพวกไอ้ อันนั้นก็ใส่แซ่บด้วยพวกเมี่ยงพวกไอ้ แป๊ะซะครับ
ปอเปี๊ยะนะ
ปอเปี๊ยะ
หนูกินแต่ใส่กับเมี่ยงคำเลยใส่บักนาวหลายๆส้มๆบัดนี้
กับอ่า เข้ากันคักอีหลีอันนึง กับมีกะทิ เนี่ยเข้ากันคักคือกันเด้ มันสิคู่กันกับใบ ผักใบบักเม็ก
อืมอร่อยไหม
ไก่
กิโลละบ่แพงครับอันตุ้ม เนื้อ ตุ้มปลานี่มันสิเป็นหัวแบบนี้ล่ะ มันเปียงมันเปียง
โลละห้าสิบแล้วก็ซื้ออันนี้นี่ห้าสิบบาท ไปวัดนำ
ไหลไหมโอ้ยจอย อืม กินข้าวท้ายคลิปเรียบร้อยแล้วก็สิลุยงานในเช้าครับมื้อนี้ บรรยากาศดีดี บ่ได้นัดผู้ใด ในช่วงระหว่างเคลียร์งานนะครับ
แดดส้มเลย
ในช่วงที่ คนบนฟ้าเพิ่นบ่อยู่ก็เริ่มเริ่มจะ ก็คือในสภาวะจิตใจก็เริ่มจะ ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ เราไปเบิ่ง เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายอยู่ในช่องของเอ่อยายโตคนอุดรเด้อ เรา เล่าเรื่องสู่ฟังครับ
หนูจะกินบ่ หืม
ลองลองชิมเนื้อมันดู มันจะอย่างนี้เลย นี่หยิบกินหยิบกินตัวเนื้อมัน
หยิบเลยลูก
อืมลองกินลองดู
เยี่ยม
หืม
กินหนังปลาคนน่ะ
นั่น <laughs> อืมกินบอกแล้วว่ากินแล้วสิติดใจมันเนี่ย
อืมข้างล่างมันมีก้างเอาออกก่อนอืม
ก็ พักผ่อนหน่อยไปหน่อยหนึ่งนะครับช่วงนี้
จ้า
อืมเจ็บออกลูก
ใช้เวลาพักผ่อน ก็นอน ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มนี่แหละ ว่ายามนอนแต่เว้นขึ้น ห้าทุ่มกว่าถึงหกทุ่มนอน แล้วมาตื่นตีห้าครับ มื้อมื้อเช้าตื่นตีห้าครึ่ง รู้สึกว่านอนตื่นสายกว่าทุกมื้อ ซุมื้อนี่ รู้สึกว่าสิประมาณตีสาม ผมจะลุกขึ้นมาประมาณช่วงตีสามแล้วก็นอนบ่หลับอีก นี่เพิ่นบ่นี่บ่เพิ่นว่าเฒ่าแล้วนอนบ่หลับ <laughs> นอนกลิ้งอยู่หั่นล่ะอยากนอนอีกมันก็นอนบ่หลับก็เอาโทรศัพท์มาเล่นแล้วล่ะบัดนี้ เอาโทรศัพท์มาเคลียร์
แกงปัดจะเป็น
ลางเที่ยก็เอาโทรศัพท์เรามาตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี เรา พอดีประมาณช่วงหกโมงเช้า หกโมงเช้าหรือว่าตีห้ากว่าๆนี่ก็ออกไป ออกกำลังกาย เมื่อวานก็ย่างเล่นอยู่แถวหลังบ้านนี่ครับอ้อมอ้อม มันก็กว้างเติบอยู่เดะ ย่างได้ไกลคือกันล่ะ แล้วมื้อเช้านี่ก็ย่างอ้อมอยู่ในนี่ก็ออกไปปากซอยก็ย่างเข้ามาออกไปปากซอยแล้วก็ย่างเข้ามา ก็ได้คือเก่าครับกำลังก็ได้คือเก่านั่นล่ะ เพียงแต่ว่ามันจะห่างกันต่างกันอยู่ที่บรรยากาศ คือบรรยากาศ ถ้าไปหนองประจักษ์มันก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่ม แล้วก็มีหมู่เห็นหมู่มีหมู่มีพวก มีคนที่ไปออกกำลังกาย มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ถ้าออกกำลังกายแค่การย่างธรรมดาเนี่ยอยู่แถวนี้ก็เพียงพอนะครับ ก็แล้วแต่เวลาอำนวย ปิ้งตูดไก่ ปิ้งหนึ่งนี่มีสองสองตูด สองตูดนี่ ห้าบาทอันนี้อันสองบาทห้าสิบตัวหนึ่ง
ต้นที่บ้าน
ผักผงชูรส <laughs> ปลูกไว้ข้าวเดียวได้ได้ผลเลยนะ อีกบ่กี่มื้อก็สงกรานต์ หลังจากสงกรานต์ก็สิเริ่ม เป็นฤดูกาลทำนา ลงนาของชาวไร่ชาวนาเรา วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ วัฏจักร ลงเฮ็ดนา ลงเฮ็ดนาแล้วก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวหน้าแล้งหน้าแล้งคราวเดียวก็สงกรานต์สงกรานต์ลงเฮ็ดนาอีกคือเก่าอยู่จั่งซี้ล่ะ ในความรู้สึกนะครับคือ <coughs> ปีหนึ่งเนี่ย ถ้ามองมองมองย้อนหลังขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้ามองไปว่าเออมันใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้ว มันใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้วแล้วก็ คือไว้มองไปสงกรานต์ปีกายเนี่ยกำลังสิฮอดสงกรานต์เนี่ยคือกันเนี่ย ผมว่ามันแป๊บเดียว เอ่อผมจำบ่ผิดนะครับก็คงจะเหมือนช่วงช่วงนี้ล่ะ ช่วงปลายเดือนมีนา ช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ย ของปีกายเนี่ย มันจะเป็น เอ่อคือ หลวงปู่นะครับเพิ่นว่าอยาก จะทาสี อยากทาสีเอ่อ ประตูโค้งหอระฆัง อันเนี้ยนะครับผมก็เลยมาบอกบุญพี่น้องเฮา
บึดเดียวปีละ
ปีกาย รู้สึกว่า ก็ได้รับ ความ แบบว่าร่วมมือเนาะ จาก เอฟ ซี เฮา รู้สึกว่าต้นผ้าป่าทาสีของผมเนี่ยจะได้อยู่ที่ ว่ามัน สี่หมื่น บ่เหรอ หึ สองหมื่นกว่า
สองหมื่น
สองหมื่นกว่านะครับ <coughs> เพราะว่าทั้งเบิดทาสีทั้งเบิดนี่สร้างมันตีราคาไว้ สามหมื่นหก ถ้าจำบ่ผิดเนาะครับ แล้วก็ต้นของเฮานี่ที่ได้อยู่ สองหมื่นกว่า แล้วก็ไป ถวาย วันที่สิบ
สิบเมษา
เมษายน ก็คือเป็นวันเกิดของหลานน้อยหลานใบเตย การทาสีมันก็ผ่านไปแล้วครับคือลุล่วงไป เสร็จเรียบร้อยสมดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ เพิ่นก็ได้ทำบุญร่วมอนุโมทนาสาธุนำกันเบิดทุกคนนะครับ ที่เพิ่น ร่วม ทุนทรัพย์มาแล้วก็ ร่วมอนุโมทนามาขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันหลายๆครับ ส่วนคนที่เพิ่น มาเคียง บ่าเคียงไหล่ของกำนันแย้มเพิ่นก็ไปสบายแล้วเนาะ ก็คงจะได้รับบุญได้ กุศลนั้นส่วนนี้ไปนำ นะครับให้เราอยู่สำบายบ่ให้ตกทุกข์ได้ยากเนาะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา อิหยังต่างๆเป็นการ ทำบุญดีต่อใจนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เวียนมาอีกแล้ว แต่ว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เปลี่ยนไปตาม กาลเวลาของมัน สำหรับผู้ที่ ไปก็ไปสบาย ผู้ที่อยู่ก็ สู้ต่อไป ครับ อยู่สู้ เพื่อ ดูวันที่ลูกแข็งแรง กับสนับสนุนให้ ลูกได้แข็งแรงได้ยืนบนขาของตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสบายใจ ก็คือ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนาะในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของอ่า ชายแก่คนหนึ่งอ่ะเรียกว่าชายแก่นะครับก็คือห้าสิบกว่าปีแล้ว อีก ห้าปีหกปีก็ได้รับเงินเดือนผู้เฒ่าแล้ว ก็ คงจะต้องหาเวลาในช่วงที่เหลือ ที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี่ก็ ให้กำไรชีวิตตัวเองบ้าง หรือว่าให้ความสุขแก่เจ้าของบ้าง ทำในสิ่งที่อยากจะทำทำในสิ่งที่ทำแล้วสบายใจ ลูกเต้าเขาก็ใหญ่ใหญ่เป็นบ่าว บ่แม่นเป็นบ่าวดอกก็มีครอบมีครัวกันเบิดทุกคนแล้ว ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นหัวหน้าครอบครัวในอีกต่อๆไปนะครับ ส่วนกำนันแย้มในช่วงที่ บ่มียายโตเนาะก็สิขอใช้ช่วงเวลานี้ทำให้ ทำดีที่สุด ใช้ชีวิตให้ มีประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็จะใช้ชีวิต เพื่อหา ความสุขใส่เจ้าของบ้างแหน่ เนาะ หลังจากที่เราก็ อยู่กันมาแบบอีกเอิ้นว่าเวอร์ชันหนึ่งเนาะที่ที่ที่ผ่านมาน่ะ อยู่แบบกำนันแย้มน่ะจะอยู่ เอิ้นว่าอยู่ดูแลดูแลอยู่ใน วงล้อมของคนป่วย ครับอยู่ในวงล้อมของคนป่วย ตลอด ยี่สิบ สองปีที่ผ่านมาเนาะ ยี่สิบสองปีที่ผ่านมาก็คือ แต่ว่าผมก็เต็มใจที่จะ ให้กำลังใจแล้วก็เต็มใจที่จะดูแล แล้วก็ทนทรมานมาโดนยี่สิบสองปีนี้ที่การเจ็บป่วยนะครับ แล้วเราก็ไปสบายแล้วให้เราไปสบายนะครับ บ่ต้องให้เราห่วงเราใย ผมก็จะทำดีที่สุด เลยให้คนบนฟ้าไม่ได้เป็นที่กังขาห่วงใยนะครับสิ่งใดดีทำสิ่งไหนบ่ดีผมบ่เฮ็ด ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องเนาะ การอยู่การกินการใช้ชีวิตก็คงจะใช้ อ่ามื้อมีก็กินมื้อบ่มีก็กินคือเก่า <laughs> แต่ว่ากินน้อยกินหลายอ่ะ
ร่วมกันได้บ่เดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวอยู่อี
อ่ะ รวมเลย ก็ ข้าวเช้าก็จะหนักแน่ข้าวเที่ยงก็ อ่า พอปานกลางเนาะครับเดี๋ยวข้าวแลงก็จะขอเป็นอาหารข้าวเจ้านะครับเป็นหุงข้าวกิน จักกินมื้อละจานก่อน แล้วก็จะค่อยพยายามจะค่อยลดปริมาณอาหารอาหารเย็นในอาหารในมื้อเย็นเนาะ ค่อยลดลงลดลงลดลงเพื่อสุขภาพ รอบรอบ
โอ้ย โอ้ยบ่อิ่ม
เออ
มันมันปั้นข้าวเบิด
ว่ารอคำเขาอยู่จนเหนียว <laughs> อะ กินคำเอ่อนี่แล้วก็สิเช้าดอก
ว่ามันอิ่มแล้ว
หือ อิ่มอิ่มแล้วแต่ว่าคำเขามันยังเหลืออยู่
กินข้าวอยู่อีก่อน
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ คงจะไว้ส่ำนี้ก่อน กินข้าว เว้ากันสารพัดเรื่องเล่าเรื่อยเปื่อยบ่มีจุดหมายหรอกครับของอันกำนันแย้ม บ่มีจุดหมายบ่มีสคริปต์ ที่จะว่ามื้อนี้จะดำเนินการไปในเรื่องใดแบบใด แต่ว่าทุกอย่างที่เฮ็ดออกมา ทำออกมาจาก ใจจริงๆ เฮ็ดออกมาจากใจเฮ็ดออกมาจากความรู้สึก เฮ็ดออกมาจากในเรื่องชีวิตจริงที่การใช้ชีวิตจริงๆ โดยบ่ต้องปรุงแต่งว่าเอ้ยจัดนั่นจัดนี่ให้สวยให้งามมาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปเพื่อจะมาดึงให้ เอฟ ซี แฟนคลับเฮาได้ อ่ามาเบิ่ง ก็มา จากกินน้ำแซ่บน้ำแต่ว่าอันนี้ของผมคือเป็น อ่าในการแบบใช้ชีวิตเนาะการใช้ชีวิตของครอบครัวตัวอ้วน อ่าจะดำเนินการต่อไปจั่งใดในขณะที่บ่มีคนบนฟ้า คนบนฟ้าก็ไป สบายแล้วก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ก็บ่แน่นะครับ คนเฮาเนาะยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจยังมีความรู้สึกอยู่ ก็ ไม่แน่ว่า การ อนาคตข้างหน้า สิมีผู้ใดมาซอยปลอบใจ <laughs> แต่ว่ากับผมยังบ่ทันได้คิดดอกมันมันยังเร็วเกินไป มันยังเร็วเกินไปยังไม่ถึงเดือนเนาะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบอ่าวันที่ยี่สิบห้าแม่นบ่ วันที่ยี่สิบห้า ถ้าไล่ขึ้นไปย้อนหลังขึ้นไปวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยยายโตยังอยู่โรงพยาบาล ในขณะนี้เวลา อ่าอะไรนี่ เวลาตอนนี้ เดี๋ยวเวลามันเออแปดโมงแปดโมงกว่าๆเนี่ยในเมื่อ เดือนที่แล้ว ตอนนี้ผมก็ยังอยู่บนโรงพยาบาลนะครับยังดูแลยายตัวที่ช่วงที่เรายังเจ็บป่วยอยู่ วันที่ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ยี่สิบห้าเป็นมื้อที่ผมผมถ่ายคลิปว่าผมช็อกมากช็อก ตรงที่ว่าเวลา
บ่ายสาม
ตีสามตีสามเนี่ยยายโตแล้วช็อกแล้ว เล่า อาการหนักอาการสุดนะครับโอเคครับอ่ะยังผ่านผ่านแล้วก็ผ่านไป <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเว้าเว้าไปหลายมันมันจะอ่า
สบ
ควบคุมสถานการณ์บ่อยู่เดี๋ยวผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อน <laughs> อ่าเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ